ท่านนายกที่จะมาหาพ่อหรือท่านยังไม่
เพื่อนแกมาแล้วเนี่ย เพื่อนแกมารออยู่นี่
มาเลยวันนี้จะมาเลย
มาก่อนเพื่อนท่านมา
เพื่อนเขานัดมารอกันอยู่เนี่ย
นัดแล้วขาวก็ดีเหลืองก็ดีฮะแล้วพยายไปหาหมอมือมือจะพบปลาแดงไปหายาพาอยู่มือสาธุขอบุญน้ำเพิ่นขอบารมีบุญได้จุดมาให้
เดี๋ยวจะจัดสวดมนต์ข้ามปีอีกโยม เออจัดสวดมนต์ข้ามปีเลย
เดี๋ยวเขาไปหับยาเขาไปหลายคนไปบ่อยโอ๊ยไอ้โทษไอ้ขอโทษไอ้กดผิดโทรศัพท์เพียงหน่อยไม่ต้องโทรหาเอ๋เดี๋ยว
บิณฑบาตทุกวัน
เราไปหาไปหับยานะ
ไหนว่านายกส่งใครมานะ
ไงเพื่อนของท่านมา
อ้าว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 มาแล้วมาแล้วโอเคโอเค
อยู่ใกล้ๆเอง
ไม่เป็นไรไหนก็ยังรออยู่ไม่เป็นไรยังไม่ยังไม่ได้ว่า
หกเจ็ดกิโลเองมั้ง
หาเก้าอี้ก่อน
เขาบอกมาไม่ทัน
อ่ะ
ลุยเลย
ชั่วโมงไปก่อนใช่ไหม
อ้าวแล้วก็ไปมาจุดเทียนแล้วเนี่ย
เลย
แม่แม่จุดเลย
แม่จุดเทียน
เออ
ว่าไปเลย
ใหญ่ไม่มาทำงานไม่จุด
เทียนเทียน
เอาเทียนน้อยอยู่อยู่ในรังนู่นน่ะเทียนโยมโยมพ่ออยู่ในรังน่ะเทียนน่ะ ข้างหลังนั่นแหละก้มดูข้างล่าง
ปิดเพลงได้ไหมเนี่ย ใครโทรบอกว่าปิดเพลงได้ไหม
กล่องอะ
ปิดเพลงเลยเราจะทำไอ้นี่มันมีเบอร์เข้ามาไอ้เปิด
แม่ไม่มีเบอร์มหาจุน
ปิดเพลง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบอกมหาจุน
ปิดเพลง
มอเตอร์ไซค์อยู่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถึงไหมบอกปิดเพลงเขาจะสวดมนต์เปิดเพลงไม่ได้
งานปฏิบัติ
เอองานปฏิบัติไปเปิดเพลงงานงอกแล้วมันหาว่าไม่มีสัมมาคารวะโอ้เดี๋ยวค่อยฟัง